กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพอใจดีสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ ก็พอใจดีก็ได้มาตาม อ่าต่อให้แฟนคลับแฟนช่องเนาะครับเนาะมาบ้านพ่อแต้มครับผม มาสรุปเลขล่างกันเนาะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางของ อ่า เอฟ ซี พอใจดีเนาะครับเนาะพอใจดีก็ได้มาตามคำสัญญาแล้วเนาะครับเนาะ ว่าสิมาตามต่อพ่อแต้มให้ เอฟ ซี เนาะครับเนาะ แนวทางล่างนะพี่น้อง แนวทาง ล่างทางบนมื้อนี้ได้พร้อมกันพี่น้องให้พี่น้อง เอฟ ซี ติดตาม เขาไปกดไลค์กดแชร์นำให้พอใจดีนำแน่นะครับเนาะ อ่า เขาไปเบิ่งพอใจดีแล้วก็กดไลค์กดแชร์นำครับ อ่าเดี๋ยวก็ไปเบิ่งพ่อแต้มพร้อมๆกันครับแนวทางล่าง ตรงๆของพ่อแต้มหรือว่าเทวดาสนามครับผม
ตรงไม่ต้องกลับ
ครับ
ครับผม
ล่างตรงๆนะครับ
ครับ
มาที่นี่ก็ขิหมุนไปอยู่ด้านหลัง
อันนั้นที่เว้ามานี่ผมก็ลืมกดโทรศัพท์ครับ
มามาเบิ่งด้านหลังไป
พร้อมกันกับบ่เป็นหยัง
ตัวยืนดีครับเป็นจังไหน
เออตัว
เดี๋ยวตัวยืนครับผม
สามจอแล้วว่ามีหมูเขาเลย
นี่ของเขา
ให้ตีตัวยืนก็มีบางคน
ครับผม
ตั้งรถทำได้เนาะ
เก้าชุดล่างตรงๆนะพี่น้องเนี่ย
เป็นชุดล่างตรงๆพ่อแต้มได้ครับผมชม
ทุกทุกท่านนะครับผมมาพบกับดอนล่างวันนี้วันที่สิบเก้าเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมตอนเนื่องกันเลยพี่น้องหลังจากที่พ่อแต้มปล่อยแล้วนะครับ บนนะครับต่อไปก็เบื้องชุดล่างนี่คือเบื้องหลังการทำงานนะครับของยูทูบเบอร์ทุกทุกช่องนะครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้พ่อแต้มกำลังเขียนตัวเลขแนวทางให้นะครับผมเอาสิไปเบิ่งไปชมไปฟังกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับว่า ตัวเลขแนวทาง ชุดล่างนะครับของพ่อแต้มเป็นตัวไหนนะครับครับผม พอเพชรพารวยนะครับเป็นใดตัวยืนนะครับพี่น้อง
หลาย
ช่างเต้า
ยืนเอา
เข้าแม่หมู
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
เก้าแปดนะครับผมนะครับผม พ่อใจดี
ว่าคันว่าบ่มีก็สิได้หยุดนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางครับพี่น้องนะครับแต่อย่าลืมดอลลาร์ Channel เด้อนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันเลยนะครับ
อย่าลืมเพชรพารวยลูกปักลาลูกโคกเด้อ
บักหลาลูกโคก
ครับ
แม่นบ่เนาะ
ไปเบื้องเบื้องหลังพร้อมพี่น้อง ว่าไป
ถ้าเราวิวนะก็ต้องท้ายเอาเลขไปดอก
ครับ เบิ้งบรรยากาศก่อน
เอาบรรยากาศกับพ่อแล้ว
พ่อเพชรได้ตั้งบอกจักกี่หมื่น
นี่ครับผม
ชุดล่าง ล่างตรงๆดอน
ชุดล่างบ่ครับเบาเถาก็จะ
แมนครับตัวล่างครับชุดล่างครับตรงๆเลยพอแต้มว่าสถิติย้อนหลังนี่ เดินมาแล้วสิบกว่างวดเข้าดีอ่า
นะครับ
ย้อนหลังเข่าทุกงวด
อ่าถ้าเดินนานนี่โมโห
เดินหน้าอาจก็แน่อาจจะได้ดีทำ
แม่นบ่
อืมเพราะว่าย้อนหลังบ่ได้ดีดเด้ หูก็บ่ได้ดีด
สี่หกแปดหลักสิบท่านผู้ชม
ก็พ่อแต้มมั่นใจเด้องวดนี้เลขล่างน่ะมั่นใจ
พ่อแต้มว่ามั่นใจ
มั่นใจคักเล่นวันนี้เนาะ
พ่อแต้มว่าสิปล่อยชุดเต็มได้บ่ครับพ่อ
แม่นครับ
ชุดเต็มเน้นๆไม่ต้องกลับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางที่เก่าพี่น้องนะครับ ผม
ครับ
มักชอบสไตล์ไหนนะครับ เบิงสไตล์นั่นนะครับ แต่อย่าลืมเบิงดอลลาร์ Channel เท่านั้นเองนะครับ พี่น้องนะครับ เอฟ ซี
ดีเว้ย
โอ้ย
เอฟ ซี บาวเทานะครับ เอฟ ซี แม่หมู เอฟ ซี พ่อกาแฟ เอฟ ซี พ่อใจดี
ครับผม
เอฟนะครับผม เอฟ ซี ช่างเต่านะครับอย่าลืมติดตามดอลลาร์ Channel นำเด้อพี่น้องนะครับผมอยากฟังเสียงมวลๆหวานๆนะครับออกมาเบิงได้เลยออกมาชมได้เลยนะครับทางช่องดอลลาร์ Channel นะครับรู้สึกว่าสีเบาหลายกว่าหมู
ครับรู้สึกว่าจะมีมดใต้ไว้แน่นอน
หวานแห้งนะพ่อ
หวานแห้ง
เพราะว่า
เอาอัน
ช่องอื่นเงียบครับดอลลาร์ก็เลยบอกให้มีบรรยากาศมันจักหน้อยนะครับพอแต้ม
เอาผ้าเข้ามาไม่ดอลลาร์เช็ดที่ตะปวกปากเนี่ย
บ่ได้ลงอิหยังนะพี่น้องบ่ได้ลงพยาบาลบ่ได้ลงสสบ่ได้ลงอบตครับผม
โอ้ซีซีนี่
ระวังเด้อซีซีนี่ระวังเด้อเป่า
อืม
เก้าคู่
แต่ว่าบ่มักดอกพ่อแต้มบ่มักเสื้อซีซี
บ่มักก็เอาออกไป
นี่ละไม้ไว้นี่ละ
เพราะว่ามันเฮ็ดตามสูตรตามสูตร
แม่น
นะครับ
ลงให้ตามสูตรท่านผู้ชม
ตามสูตร
ครับ
พ่อแต้มจัดสูตรเต็มให้ก้อนนะครับเนาะยังพันเล็ตัดให้เนาะครับ
มันค่อยได้มาหากันอีก
แม่นครับ
คันให้ไปเรื่อยมันสิบ่มาหากันอีกเด้
ไปก้อนนะครับเนาะ
ให้มีสรุปโค้งสุดท้ายได้ไหม
ครับ
เออ
แคปหน้าจอไว้ครับ
ครับมั่นใจเดี๋ยวจะมีเลขวิ่งเลขยังให้ความมือตัดให้เหลือจุประมาณจักสี่คู่
ครับผม
ครับผมบาทนี้หมุนไปทั้งพุ่นบาทนี้
อ่า
พอเพชรก็สิได้ปีนนี่บาท
เปลี่ยนทางมาวันนี้
ปีนหมุนที่บาท ปีนละบาทนี้
โอ้เป็นจังซั่นเนาะ
เอาพอแต้ม
ท่านผู้ชม
ครับ
สู้ๆขึ้นจักหน่อยเนี่ย
เอาเอา
อืมงาน
คันนั้นผมก็สิบ่ได้กลับคือกันหว่าคันวางซั่นน่ะ
โอ้ยโก้ปานหาน
เอาพันใหม่จากเม็ดได้เรือคายยกป้ายเนี่ย
เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อเอาบ่มีผู้อ่านจะคนบ่คน
อ่านอ่านบ่ได้ครับมันกลับหน้ากลับหลังครับเทละคนเอา
เอาตังลงก่อน
ครับ
ผู้ที่เรื่อง
นี่แหละครับ เอฟ ซี พี่น้องกันพอเสี้ยนดัง มันละอวยหน้าอวยหลัง
อ่า
ใน ทาง YouTube นี่ปวดหัว รอสักครู่ครับผม เอาครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อแต้มนะครับ ชุดร่างตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีบนปนนะครับเด้อถ้าขึ้นบนแสดงว่าผิดครับผม นี่ครับเป็นของเทวดาสนามหรือว่าพ่อแต้มแล้วครับเนาะช่วงนี้กำลังฮอตกำลังฮิตครับผม เอฟ ซี ก็ถามมาหลายเนาะครับเนาะว่าติดตามพ่อแต้มให้แน่พ่อใจดีก็ได้มาตาม ให้ เอฟ ซี แล้วเนาะครับเนาะ อ่ามาตามให้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใจดีด้วยเด้อครับ เด้อ นะครับ พอแต่มีกำลังใจเนาะครับเนาะ อ่าครับผมเลขพ่อแต้มนะครับ เลขชุดล่างนะครับเนาะพ่อแต้มกะ ให้มาเก้าชุดนะครับตรงตรงล่างนะครับเนาะมีเพิ่นให้วิ่งนะครับนะ อ่าสี่ หก กับแปดพี่น้อง ตามด้วยหนึ่งสามและสี่พี่น้องนะครับนะ ให้พี่น้องเบิ้งอ่า เบิ้ง แล้วก็พิจารณาแนวทางพร้อมนะพี่น้องเนาะนี่ครับจับคู่ให้คือแปดหนึ่งพี่น้อง แปดสามพี่น้อง แปดสี่ หกหนึ่ง หกสามพี่น้อง หกสี่ สี่หนึ่ง สี่สามสี่สี่ครับผมนี่แหละครับคือแนวทางของพ่อแต้มหรือว่าเทวดาสนามพี่น้อง อ่างวดวันที่สองพฤษภาสองห้าหกหก นะครับงวดที่แล้ว พ่อแต้ม
ล่างหลักสิบ
เจ็ดหนึ่งมาตรงๆพี่น้อง แต่ไปขึ้นเออแต่ไปอ่าลงรางพี่น้องเพิ่นให้บนแต่ไปลงรางพี่น้อง สูตรนี้ มีบนมีราง เพิ่นก็เลยตัดสินใจ ให้
เลขที่หลักสิบ
ไปอยู่บนมันก็ลงรางพี่น้องก็บ่เป็นหยังบัดนี้เพิ่นมาคำนวณพิจารณา หาคู่หาคิงมาฝากพี่ตอนน้องเลยพี่น้อง
โอ้หลักสิบเป็นเลขคู่
นี่ล่ะเป็นที่มาเพิ่นได้จับให้ชุดล่าง มาคือมาล่าง บ่มาก็คือบ่มาพี่น้อง นะคันมาไปบนแสดงว่าผิดพี่น้องอันนี้มันเป็นล่างเฉพาะ เลขชุดเก่ง
เดี๋ยวมาไปที่แคปหน้าจอ
อ่า ชุดพิเศษ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าจะจะญาติกัน
เก้าชุดของพ่อแต้มพี่น้อง
ว่ามันสี่แปด
นี่แหละครับ กว่าจะได้มาหาเพิ่นได้ครับผมเทื่อสิหาทางเขาได้พี่น้องเอ้ย YouTube หลายทางช่องมาหลายครับผม
โอ้ พี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ
ทางช่องต้องจับใบคิ้วครับ
หลักสิบล่างนั่นบอกว่าแต้ม
อ่า
หลักสิบล่างมันจะเป็น
ต้องจับใบคิ้วหาพ่อแต้มล่ะครับผม
เลขคู่สี่หกแปด
นี่แหละครับ ความมาตรฐานความแม่นยำความแม่นมั่นคงของพ่อแต้มครับผมตอนนี้ยุคนี้
เจ็ดอีกเจ็ดอีก
นะครับปัจจุบันนี้พ่อแต้ม
เจ็ดหนึ่ง
มาแรงที่สุดณตอนนี้ครับผม เลขมั่นใจได้เชื่อใจได้พี่น้องไว้ใจได้พี่น้อง มาล่างเป็นบนมาบนเป็นล่างต่อไปมาทั้งบนทั้งล่างพี่น้องให้พี่น้องพิจารณาเป็นแนวทาง อ่ามักกะจัดขัดกะพานพี่น้องนะครับเนาะอ้าวแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้พอใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องเอาพี่น้อง สองพฤษภาสองห้าหกหกพอใจดีก็อวยพรให้ เอฟ ซี พอใจดีถูกหวยรวยเบอร์ มีโชคมีไส้ร่ำรวยสู่ผู้สุคนความเก็บใหญ่ได้ความไข่อย่าให้มีครับผม
ครับเดี๋ยวมาชมต่อนะครับเนาะโทรศัพท์เครื่องร้อนนะพี่น้องครับ
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ท้ายแล้วก็ต้องได้หยุดนะครับเนาะ